สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ บริษัท Jas.Hydraulic จำกัด วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอสินค้าตัวนี้นะคะ เป็นลิฟต์ยกมอเตอร์ไซค์นะคะ น้ำหนักของตัวสินค้านะคะอยู่ที่ 330 กิโลกรัม เป็นระบบโซลินอยด์ไฮดรอลิกกำลังไฟ 2.2 กิโลวัตต์นะคะ หรือ 3 แรงนะคะ สามารถรับน้ำหนักของตัวรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ได้สูงสุดถึง 1,000 กิโลกรัมหรือ 1 ตันนะคะ สามารถนะคะยกสูงได้ถึง 1 เมตร 20 เซนติเมตร หน้ากว้างของแท่นนะคะอยู่ที่ 89 เซนติเมตร ความยาวนะคะอยู่ที่ 2 เมตร 22 เซนติเมตร ยกต่ำสุดนะคะ 17 เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาให้พี่ช่างแนะนำดีกว่านะคะ ว่าตัวสินค้าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง สวัสดีค่ะพี่ช่าง
ครับ ก็คือ ในส่วนของตัวลิฟต์ครับก็มี ตัวบังคับล้อกันตกครับ
ค่ะ
มีทั้งข้างหน้าข้างหลังกันตก
ค่ะ
ก็คือกันเลยเวลาเราวิ่งรถขึ้นมาจะได้ไม่ต้อง วิ่งตกรถแล้วก็ ถาดวางเครื่องมือครับ
นี่นะคะก็
ถาดวางเครื่องมือก็มีสองด้านสองฝั่งสะดวกต่อการใช้งานครับหยิบจับเครื่องมือได้ง่าย
ค่ะ
ตัวสะพานนี้สมมติว่าลูกค้ารถขึ้นมาปุ๊บสามารถถอดได้ครับ สามารถ แค่ตัวลิฟต์ได้เลย จะยกทั้งสะพานอย่างเงี้ยก็ได้ก็สะดวกต่อการใช้งาน
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกนะครับ วิธีประกอบก็ประมาณนี้
ค่ะ
แล้วก็มี น็อตยึดกับพื้นครับก็คือพุกสำหรับยึดกับพื้นกันล้มกันอะไรครับสี่ตัวสี่มุม
ค่ะ
ก็มีแถมให้ครับ
ค่ะแล้วพื้นในการสำหรับติดตั้งค่ะต้องหนาเท่าไหร่คะ
ก็ 10 เซนขึ้นไปครับ
ค่ะ
ก็คือความหนาไม่น้อยกว่า10 เซนก็คือพุกจะยึดเกาะได้ดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้มีแถมให้ก็ ประกอบไปด้วยรีโมทบังคับครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นตู้ control สำหรับยกไฮดรอลิก
ค่ะ
ครับตัวนี้จะยาว2 เมตรครับสามารถยกวางมุมไหนก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกครับ
ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าสะดวกการใช้งานก็คือ มีรีโมทให้แล้วก็มีตู้ control สามารถยกได้
ค่ะ
เสียบไฟบ้านได้ปกติครับไม่ต้องต่อเบรกเกอร์ไม่ต้องอะไรก็คือยกไปวางตรงไหนเสียบใช้งานได้เลยครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็วิธีการใช้ครับก็จะมีปุ่มขึ้นกับลงครับ
ค่ะ
ถ้าขึ้นก็คือกดขึ้น นะครับ กดค้างไว้ครับ กดค้างจนกว่าลูกค้าจะสะดวกในการทำงานครับแล้วก็ safety lock safety lock จะมี4ล็อกครับ
ค่ะ
เวลาล็อกก็กดปุ่มนี้ ครับแล้วก็สลับตัวนี้ก็คือตัวนี้จะมีคำว่าล็อกกับ unlock ก็ <coughs> unlock ก็คือเวลาเรานำลิฟต์ลงครับ
ค่ะ
ส่วนเวลาล็อกก็คือเราบิดมาแบบนี้ แล้วก็กดปุ่มลงครับ ลิฟต์ก็จะไหลลงมาติดล็อกก็คือแล้วแต่ลูกค้าสะดวกว่าจะยกระดับไหนครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าระดับนี้ไม่สะดวกในการทำงานแล้วก็กดขึ้นต่อได้เลยครับ ยกขึ้นต่อได้เลย ลูกค้าสะดวกนั่งทำหรือว่ายืนทำก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะครับ พอสูงสุดก็จะมี limit switch ตัดให้ครับก็คือกดต่อไม่ได้ก็คือ limit switch กัน ซีลกระบอกอะไรต่างๆให้ครับ
โอเคค่ะ
เวลานั่งล็อกก็ กดลงแบบนี้ครับก็ลิฟต์ตัวนี้ก็จะไหลลงมาค้ำล็อกก็ทำงาน ได้อย่างปลอดภัยครับ
อันนี้ใช้งานกับรถประเภทไหนได้บ้างคะ
รถ น้ำหนักที่ไม่เกิน1 ตันครับความยาวของช่วงล้อไม่เกิน2 เมตร
ค่ะ
เลยขึ้นลิฟต์ตัวนี้ได้ครับ น้ำหนัก ไม่เกิน1 ตันก็คือแล้วแต่ประเภทรถว่าเป็น รถรุ่นไหนของลูกค้าที่นำขึ้นมาครับ
ค่ะ
ก็สังเกตได้ว่าตัวนี้เขาจะ safety ปลอดภัยไม่มีเลยตกลิฟต์แน่นอนครับ
ค่ะ อันนี้เราสามารถใช้ประโยชน์จากตัวสินค้ายังไงได้บ้างคะ
ก็ถอดล้อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องซ่อมเครื่องอะไรต่างๆได้ครับ service ช่วงล่างแบบนี้ครับสามารถเช็คได้ว่า หูเบี้ยวแตกหักอะไรได้นะครับ
อืม
ถอดล้อถอดเครื่องถอดอะไรได้หมดแล้วแต่ลูกค้าสะดวก
โอเคค่ะ
ครับ
แล้วโครงสร้างของเขาล่ะคะทำจากเหล็ก
โครงสร้างก็คือเป็นตัวนี้จะเป็นเหล็กกล่อง3 นิ้วคูณ2
ค่ะ
นิ้วครับหนา5 มิลครับ
ค่ะ แล้วตัวกระบอกไฮดรอลิกล่ะคะ
ตัวกระบอกไฮดรอลิกตัวนี้จะเป็นแกน2 นิ้วครับ
ค่ะ
แกน2 นิ้วกระบอก3 นิ้วครับ3 นิ้วครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ มีการบำรุงรักษาก็มีช่องรูอัดจระบี
ค่ะ
รูอัดจระบีตามข้อพับต่างๆ จะมีให้ครับ
อืม ก็คือ เราต้องอัดตระบีใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือ อัดจระบีทุกครั้งก่อนใช้งานก็ดีเหมือนกัน
อืม
ก็บำรุงรักษาเหมือนเครื่องจักรทั่วไปครับมีอัดจระบีมี เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกทุกระยะ ที่ตามที่บริษัทกำหนดนะครับ
แล้วเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกนี้ต้องเปลี่ยนตรงไหนอะคะพี่ช่าง
ก็จะมีถังไฮดรอลิกอยู่ตรงนี้ครับแต่ก็คือเราต้องเปิดฝาตัวนี้ออก
อ๋อค่ะ
เปิดฝาตัวนี้ออกจะมีก้นแท้งเปิดออกแล้วก็มี
ค่ะ
จุดเติมน้ำมันเข้าไป
อืมค่ะ
ครับ มอเตอร์ควบคุมตัวนี้จะเป็นมอเตอร์3แรงครับ
ค่ะ
ก็คือกำลังเหลือเฟือสำหรับการยก1 ตันครับ
อืมค่ะ
ก็ วิธีการใช้งานสมมติว่าลูกค้าซ่อมรถเสร็จปุ๊บจะเอาลงก็คือเรายกขึ้นนิดนึง
ค่ะ
บีบตัวขึ้นนิดนึงแล้วก็บิดตัวนี้มาที่ unlock ครับ บิดมาที่
ค่ะ
unlock แล้วก็กดลง solenoid ไฟฟ้าก็จะทำงาน ก็คือตัวนี้จะไม่ใช้ลมครับ ตัดระบบลมออกไปก็คือใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่ต้องมีพ่วงสายลมสายไฟมาบวกสองสายมันยุ่งยากครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นใช้ไฟฟ้าเสียบปลั๊กใช้งานได้เลย ครับ
นี่ค่ะ
ขึ้นลงก็สะดวกต่อการใช้งาน
วิธีการดูแลรักษาก็คืออัดจระบี
ก็คืออัดจระบีครับ อัดจระบีแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
และ อ๋อ
น้ำมันไฮดรอลิก
ค่ะ
น้ำมันไฮดรอลิกตามที่บริษัทกำหนดไว้ว่าตามระยะ2 เดือน 3 เดือน 6 เดือนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจสินค้าของเราชิ้นไหนนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเพจของทางเราเลยนะคะ